สวัสดีครับนะครับวันนี้จะ พามาทำนะครับเครื่องห่อผลไม้นะครับก็เนื่องจากว่าช่วงนี้ผลไม้แถวบ้าน โดยเฉพาะมะม่วงนะครับมะม่วงก็ เริ่มที่จะโตขึ้นแล้วนะครับ ก็อยากจะมีอุปกรณ์ช่วยห่อที่มันอยู่สูงๆนะฮะเผื่อไว้ กันแมลงนะไว้กินสุกนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นวัสดุเหลือใช้ในบ้านนะครับ ก็จะมีท่อ pvc นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดสามนิ้ว นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นด้ามมันนะครับตัวนี้จะใช้ ขนาดสามทับสี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้ตัวเป็นกลไกนะครับไว้ใส่ข้างในตัวนี้จะใช้สามทับแปดนะครับหรือว่าสามหุน แล้วก็มีน็อต น็อตเบอร์แปด นะครับ ตัวนี้ใช้สามตัว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหนังยางนะครับ สำหรับรายละเอียดอุปกรณ์นั้นนะครับเดี๋ยวผมจะลง ภาพนิ่งนะครับไว้ในวิดีโออีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวแรกนะครับอันนี้เป็นท่อ pvc นะครับขนาดสามนิ้ว นะครับตัดมานะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยใช้ ตัดมาประมาณ เกือบสามนิ้วนะครับ หรือว่าขนาดใกล้เคียงนะครับตัวนี้ไม่ซีเรียสนะครับ อาจจะใหญ่หรือเล็กกว่านิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ทำมาเจาะรู นะครับ เจาะรูเอาไว้ยึดน็อตนะครับสองตัวนะครับ ตัวนี้บากไว้ บากไว้นะครับเพื่อจะหลบกลไกที่เรา จะทำ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็ลึกประมาณ เซนครึ่งหรือสองเซนนะครับ อันที่สองนะครับตัวนี้เป็นด้ามนะครับเป็นด้ามไม้ ด้ามไม้ก็เจาะรูเหมือนกันนะครับเจาะรูก็คือเอาไว้ยึดเพราะว่าเราจะประกบประมาณนี้นะครับ เราจะประกบเข้าด้วยกันประมาณนี้ สำหรับสองตัวนี้นะครับเจาะรูเท่ากัน นะครับอันนี้ก็บาก บากเท่ากันนะครับเดี๋ยวก็มองจะเห็นภาพเองนะตอนประกอบนะครับ แล้วก็เจาะรูด้านข้างนะครับเจาะรูด้านข้างนะครับอันนี้เราจะทำการร้อยเชือกด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นด้ามนะครับตอนนี้อาจจะยังมองภาพไม่ออก นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับแต่ถ้าตอนเราเราประกอบ เสร็จแล้วนะครับก็จะมองง่ายขึ้นนะครับ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นกลไกด้านในนะครับตัวนี้ใช้ท่อ ใช้ท่อขนาดเล็กกว่าด้ามนะครับ นะครับเพื่อที่มันจะขยับได้ นะครับ มันจะขยับได้นะครับตรงนี้ก็ เจาะรูทะลุ นะครับ เอาไว้ลักษณะตอนเราใส่นะครับถ้าเราร้อยน็อต ร้อยน็อตตรงกลางนะครับตัวนี้ตัวด้านในสามารถขยับได้ นะครับ ครับ มาลองประกอบกันนะครับเผื่อท่านบางท่านก็ยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อ pvc สามนิ้วนะครับ เจาะรูให้เท่ากับ ตัวนี้เป็นด้าม นะครับเราใช้เป็นด้ามนะครับ บางท่านก็อาจจะใช้ความยาว ไม่มากถ้ามีเศษไม่มากก็อาจจะใช้ความยาวไม่มากนะครับไม่ยาวเท่าไหร่ เพราะตัวนี้เราสามารถต่อได้ถ้าผลไม้อยู่สูง เราสามารถหาไม้ไผ่นะครับหรือไม้ ด้ามไม้มาต่อได้นะครับต่อให้มันสูงสูงจนถึง ผลไม้ที่เราจะห่อนะครับ ตัวนี้เราจะลองมาประกอบกันนะครับ อย่าลืมอีกอันนึงนะฮะอันนี้ผมใช้ท่อ pvc ขนาดเท่ากับด้ามนะฮะอันนี้ผ่าครึ่ง เจาะรูเท่ากันเพื่อเป็นตัวรอง นะครับเป็นแหวนรองระหว่าง สองตัวนะครับไม่ให้ไม่ให้ชิดกันเผื่อว่าเวลาเราใส่ เวลาเราห่อเนี่ยเครื่องตัวนี้จะใช้ถุงพลาสติกนะครับ เวลาเราห่อเราก็ เว้นช่องว่างนะครับให้ถุงพลาสติกสามารถพับลงมาได้นะครับ ครับสำหรับการประกอบนะครับ เราจะทำการร้อยน็อต ด้านใน ด้านในตัวนี้นะครับ นี้ใส่ที่รอง ครับแล้วก็ร้อยเข้ากับด้าม นะครับ ต้องใส่ตัวนี้ก่อนด้วยนะครับ ใส่ตัวกลไกด้านในนะครับผมลืมร้อยเชือก นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่านะครับเจาะทะลุด้านบน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใส่รูน็อตแล้วก็จะมีรูเล็กๆตรงนี้ไว้ร้อยเชือกนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จแล้วจะอธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับ เชือกตัวนี้จะเป็นตัวดึงกลไกนะครับ นะครับมัดด้านล่าง นะครับเราจะสอดขึ้นด้านบนนะครับ ครับก็สอดเชือกขึ้นมาลักษณะนี้ก่อน ทีนี้ก็ประกอบ น็อตนะครับ ใส่ลงไปในช่องว่างตรงนี้นะครับ ยึด นะครับตัวนี้ตัวกลไกด้านในจะขยับได้นะครับ แล้วเราจะสอดเชือกนะครับ สอดเชือกกลับลงไปนะครับ ให้เชือกเนี่ย ให้เชือกนะไปคล้องกับตัวน็อตตัวด้านบนนะครับลงไป ใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับใช้ลวดสอดจะง่ายนะครับ นะครับ เราจะร้อยเชือกกลับลงไปโดยคล้องกับ ตัวนี้นะครับคล้องกับไอ้น็อตที่เรายึดกับ ด้ามไว้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้ผมบอกเราเจาะให้สายออกตรงนี้นะครับ เราจะสอดเชือกออกตรงรูด้านข้างตรงนี้นะครับ สอดเชือกกลับลงไปนะครับ ให้มาออกที่รูนี้นะครับ มาแล้วจะเห็นว่า เชือก นะครับเป็นกลไก เชือกที่เราสอดขึ้นมานะครับเชือกที่เราสอดขึ้นมา จะมาคล้องกับน็อตตัวแรก คล้องกับน็อตตัวแรกซึ่งปลายมันจะไปผูกมัดติดกับ กลไกด้านในกับท่อสีเหลืองเมื่อสักครู่ นะครับถ้าเราดึง นะครับมันก็สามารถขยับขึ้นบนได้แบบนี้ นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวกลไกที่จะใช้ห่อ ถุงพลาสติกกับผลไม้ของเรา นะครับ น็อตอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็บอกไว้ใช้น็อตสามตัว น็อตอีกตัวหนึ่งน็อตตัวนี้นะครับทำหน้าที่ ในการ ดัน ซึ่งเราจะใช้หนังสติ๊ก นะครับหรือหนังยางนะขออภัย เราจะใช้หนังยางในการ รัด ถุงนะครับที่เราจะใช้ห่อผลไม้นะครับตัวนี้เราก็ยึดติดกับท่อกลไกด้านใน นี่นึกภาพกันออกหรือยัง <laughs> อาจจะอธิบาย ยังไม่ค่อยเก่งนะครับ ถ้ามีหนังยางจะดูออกนะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวรั้งนะครับ ตัวรั้งกลไกเมื่อสักครู่ ถ้าเราดึงเชือกตัวนี้ดึงตัวนี้ นะครับตัวกลไกก็จะขยับ มองภาพออกหรือยังครับ สมมุติ เราจะใช้ถุง นะครับ ในการห่อ ผลไม้นะครับ เราจะใช้หนังยาง ตัวเนี้ย นะครับ ใส่หนังยางไปก่อน จะเห็นว่าหนังยางจะอยู่บน น็อตกลไกตัวนี้ จากนั้น เราใช้ถุงพลาสติก ใส่ ใส่ลงไป ถ้าสมมุติเราดึงกลไก ตัวกลไกก็จะไปดันหนังยาง ให้รัดปากถุงพลาสติก แบบนี้ ก็จะเห็นว่า ผลไม้ของเราจะถูกห่อในนี้ ในนี้นะครับ เดี๋ยวต้อง ไปลองของจริงนะครับจะได้เห็นภาพ นะครับกลไกก็มีง่ายๆแค่นี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวดัน นะครับตัวนี้จะเป็นตัวดัน หนังยาง เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ จับ ทีนี้ลองมาห่อของจริงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองห่อลูกนี้ นะฮะลูกนี้ลูกนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่าลูกนี้นะครับ ขั้นตอนครับขั้นตอน ใส่หนังยาง ใส่ถุง ที่เราจะห่อ ห่อเรียบร้อย นะครับ อันนี้ถ้าสูงๆเราสามารถใช้ไม้ต่อ ต่อกับด้ามนะครับ ขึ้นไปได้อีกนะครับ